สวัสดีค่ะจ๋าเองนะคะจ๋าเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆ ต้องดื่มกาแฟทุกเช้าเลยนะคะ แต่ว่าจ๋าก็เลือกกาแฟที่ดีต่อสุขภาพนะคะ อย่างนี้ค่ะ Mana Zero Coffee ค่ะ อันนี้นะคะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี้นะคะเขาเลือกใช้น้ำตาลพาราทีนค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่ทำให้อ้วนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาใช้ครีมเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์ครีมนะคะ ซึ่งแทนครีมเทียมค่ะ ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ 40 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญที่อยากจะบอกแก้วนี้มีถั่งเช่าแล้วก็วิตามิน B ด้วยค่ะ เพื่อที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังบำรุงสมองอีกด้วย ดูสิครบขนาดนี้เนี่ยไม่ดื่มไม่ได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ อร่อยค่ะ